อ่ะ โอเคครับอ่ะมาต่อนะครับ ข้อยี่สิบเอ็ดครับข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับพายุหมุนเขตร้อนนะครับ อ่าข้อที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งนะฮะก็คือถ้าเกิดทะเลถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิดในทะเลอาจทำให้เกิดคลื่นใหญ่ถ้าเกิดอะไร ถ้าเกิดลมเหรอ ถ้าคลื่นนี้เคลื่อนที่
ถ้าเกิดพายุ เขตร้อน
เข้าสู่ฝั่งเราเรียกว่า storm พายุนะฮะนั่นเป็นพายุเพราะว่า storm แปลว่าพายุ ถ้าเกิดพายุนะครับ มันก็ตกนะฮะถ้าเกิดพายุในทะเลอาจทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ นะถ้าคลื่นนี้เคลื่อนที่เข้าสู่ฝั่งเราเรียกว่า storm surge นะฮะ storm แปลว่าพายุ surge แปลว่ากระโชกกันโชกนะกระโชกหรือกันโชกนะฮะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ พายุกันโชก แปลตรงคือ อะไร พายุกรันโชก ข้อหนึ่งถูกนะครับมาดูข้ออื่นซึ่งมันต้องผิดนะครับมาดูว่าผิดยังไง ข้อแรกครับข้อสองพายุไต้ฝุ่นพายุเฮอริเคนพายุไซโคลนมีชื่อเรียกตามอัตราเร็วลมรอบจุดศูนย์กลางที่แตกต่างกันอันนี้มันมันผิดนะครับ มันผิดที่ถูกต้องคืออะไรครับมันผิดตรงไหนครับถามก่อน
เอ่อ รอบจุดศูนย์กลางครับ ไม่
ใครมีความรู้บ้าง
เอ่อ
มันผิดตรงไหนครับข้อสอง
เอ้ยตามอัตราเร็วลมรอบ
อ่าจริงๆต้องเป็นอะไรครับ
ชื่อ ตามตามทวีปอะครับ
ตามอะไรครับ
ตามทวีป ตามภูมิภาค
ตามอะไร
ตามทวีปละ
ตามพื้นที่ เกิดนะฮะพื้นที่เกิด ตามพื้นที่ เกิดพายุนะครับ ตามพื้นที่เกิดที่แตกต่างกันนะครับตามพื้นที่เกิดพายุที่แตกต่างกัน นะ ก็อย่างที่เคยสอนไปก็คือพายุไต้ฝุ่นก็จะอยู่แถวอะไรครับมหาสมุทร แปซิฟิกนะฮะมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกเอ้ยฝั่งฝั่งตะวันตกดิฝั่งเราแหละ นะฮะพายุเฮอริเคนตรงไหนครับ
อเมริกา
อ่าแถวอเมริกาคือแอตแลนติกแถวนั้นนะนะแม้กระทั่งแปซิฟิกตะวันออกนะฮะพายุไซโคลนตรงไหนครับ มหาสมุทรอะไรครับ มหาสมุทรอะไร พายุไต้ฝุ่นเป็นอ่าแปซิฟิก เกิดนะครับพายุ จำไว้ด้วยนะครับ มหาสมุทร แปซิฟิก ตะวันตก ก็คือแถวบ้านเรานั่นเองนะฮะ พี่เคยเปิดแผนที่โลกให้เราดูครั้งหนึ่งแล้วตัวนี้นะครับ พายุเฮอริเคน ก็จะเป็นฝั่งตะวันออกนะครับแปซิฟิกเหมือนกันนะครับ เป็นตะวันออกก็คือแถวอเมริกานะครับ แล้วก็พายุไซโคลน พายุไซโคลนก็แถวมหาสมุทรอินเดียนะครับ จำไว้ว่าอินเดียคนเยอะจำไว้ อินเดียคนเยอะ อินเดียคนเยอะนะฮะมันจะมี พายุ วิลลี่วิลลี่นะฮะใช่ไหม อ่า แถวไหนครับ วิลลี่แถวไหนครับวิลลี่
เดี๋ยว
ที่ไหนครับ ที่ไหนครับ
วิลลี่วิลลี่
แถวทวีปออสเตรเลียนะฮะ
เอส
นะ ถ้ามองพื้นโลกประเทศไทยแถวเนี้ยอ่ะประเทศไทยแถวเนี้ย นะครับ นะไต้ฝุ่นก็คือแถวแถวนี้แหละ
ญี่ปุ่น
แถวข้างล่างเราเนี่ยฟิลิปปินส์แถวอินโดนีเซียแถวเนี้ย อาจจะลามไปถึงญี่ปุ่นได้นะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นเฮอริเคนก็จะเลยไปอีกนะ มันจะอยู่แถว อเมริกาโซนแถวนี้มันจะอยู่แถวแถวโซนแถวๆนี้ นะครับส่วนไซโคลนก็อยู่โซนฝั่งนี้นะครับมาสมุทรอินเดีย แถวๆนี้นะรอบๆส่วนวิลลี่วิลลี่ออสเตรเลียอยู่ข้างล่างนี้นะครับมันก็จะเกิดรอบๆนี้ นะครับนี่คือแผนที่โลกเอาคร่าวๆนะครับ นะมันก็จะแยกตามพื้นที่เกิดอยู่แล้วนะครับ นะนี่คือประเทศไทยนะ อันนี้คือไทยนะครับ ก็จำจำจะจำเป็นรูปก็ได้หรือจะจำเป็นชื่อก็ได้หรือจะจำเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่แต่ต้องจำ นะครับเพราะเห็นมีออกบ่อยๆนะพายุพวกนี้ จำได้ยังครับ อ่ะพูดพร้อมกันครับพายุไต้ฝุ่นเจอแถวไหนครับ
มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก
มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก
ตะวันตกก็คือแถวนะครับประเทศประเทศอะไรครับมีฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแถวนี้นะครับ รวมถึงเวียดนามแถวนี้ด้วยนะครับ เฮอริเคนแถวแถวไหนครับ
แปซิฟิกตะวันออก
แปซิฟิกตะวันออกอเมริกา
อย่าอย่าอย่าดูดิอย่าดูดิเอาใหม่เฮอริเคนแถวไหนครับ
แปซิฟิกตะวันออก
แปซิฟิกตะวันออก
ตะวันออกนะครับก็คือเราจะแบ่งตรงนี้นะครับตะวันออกฝั่งนี้ตะวันตกฝั่งนี้นะครับก็คือแถว ทวีปอเมริกานะครับอ่ะไซโคลนแถวไหนครับ
อเมริกา
อินไอแปซิฟิก
มหาสมุทรอินเดีย
มหาสมุทรอินเดียนะครับแถวนั้นพวกนี้มันจะเกิดแถวทะเลนะครับพายุวิลลี่วิลลี่ครับ
อินเดีย ทวีปออสเตรเลีย
ทวีปออสเตรเลีย
อ่าแถวออสเตรเลียนะครับแถวนี้แถวนี้นะครับ ก็ต้องจำนะครับ โอเคอ่ะต่อนะครับ ต่อไปข้อสามครับ บริเวณตาพายุจะมีอัตราเร็วสูงสุดจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริงนะฮะต้องต้องเป็นไงครับ
มันจะเบา เบา
ต้องไงครับ
ไม่มีอะไรเลย
ต่ำสุดหรือมันต้องสงบนิ่งอะนะต่ำสุดหรือสงบนิ่งนะฮะ
และพายุ
ตาพายุตรงกลางของพายุตาพายุคือตรงกลางพายุ
ตรงกลาง
งั้นเวลานักบินอ่ะเวลาเขาบินนะมันเหมือนหนังอ่ะพายุ นักบินก็จะบินขึ้นตรงนี้มาลงตรงนี้นะซึ่งตรงกลางเนี่ยมันจะนิ่งสงบนิ่งนะฮะ บินเข้าเป็นตาพายุตรงกลางของพายุนะครับ เหมือนในหนังนะ บริเวณ depression มีอัตราเร็วลมรอบจุดศูนย์กลางสูงกว่าบริเวณพายุโซนร้อนจริงไหมครับ
ผิดครับ
ใช่
อ่าจริงๆต้อง
เบากว่า
เบากว่า
อ่าต้อง เบากว่านะครับมันมาเริ่มจากอะไรครับอันอันอันแรก
Depression Depression Depression
Depression
อ่า depression แล้วก็
โซนร้อน
แล้วก็
ตามนี้นะ
เอ่อไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่น
อ่าไต้ฝุ่นครับ
ใช่ อืม
ความเร็วน้อยกว่า หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โซนร้อนความเร็วจะอยู่ที่ หกสิบสี่ จนถึง หนึ่งร้อยสิบแปด นะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ความเร็วมากกว่า ไต้ฝุ่นเนี่ยมันมันมันเป็นชื่อได้ทั้งพื้นที่ด้วยเป็นชื่อได้ทั้งความเร็วลมได้ด้วยนะครับ depression นะครับโซนร้อนไต้ฝุ่น
มากกว่า
อันนี้แบ่งตามความเร็วนะครับ อ่า depression ความเร็วน้อยกว่า หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงโซนร้อนอยู่ระหว่าง หกสิบสี่ จนถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไต้ฝุ่นมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด นะฮะอันนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด เห็นไหมครับ อ่ะพอด สรุปพี่ฟังดิ depression โซนร้อนไต้ฝุ่นความเร็วเท่าไหร่
Depression จากความเร็วหกสิบสาม
น้อยกว่า
น้อยกว่าหกสิบสามส่วนไต้ฝุ่นจะ ความเร็วเอ้ยไม่ใช่พายุโซนร้อนความเร็วจากหกสิบสามถึงร้อยสิบสี่
ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเจ็ด
เออร้อยสิบร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดส่วนไต้ฝุ่นจะร้อย เร็วเร็วกว่านั้นขึ้นไปอีก
เร็วมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะโอเคอ่ะผ่านนะครับ ต่อไปยี่สิบสองครับ เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา อ่ายี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง สอง เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงในประเทศญี่ปุ่นและเกิดผลกระทบหนึ่งคือโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดเกิดการรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสี ได้มีการตรวจร่างกายและแจกไอโอดีนให้กับประชาชนที่อาจได้รับผลอันตรายจากสารกัมมันตภาพรังสีอยากทราบว่ารับประทานไอโอดีนช่วยลดอัตรายจากรังสีได้อย่างไรนะครับ ก็คำตอบก็คือไปสะสมที่ต่อมไทรอยด์ ไอตัวนี้นะครับไอโอดีนนะฮะไอไอไอโอดีนคือไอนะฮะ ตัวไอโอดีนเนี่ยไปสะสมที่ต่อมไทรอยด์นะครับทำให้ร่างกายมีสารไอโอดีนเพียงพอและไม่รับไอโอดีนที่เป็นสารกัมมันตภาพรังสีเข้าสู่ร่างกายเพิ่มอีกอืม ลึกล้ำมากเลยนะเพราะว่าไอตัวกัมมันตภาพรังสีเนี่ยก็คือตัวไอโอดีนเนี่ยแหละนะที่เป็นเอ่อกัมมันตภาพรังสีคืออะไรกัมมันตภาพรังสีคือเป็นเขาเรียกว่าไอโซโทปของธาตุต่างๆที่มันไม่เสถียรนะครับมันก็จะ มันก็จะแพร่กระจายไปสู่อะไรสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ มันอาจจะเข้ามาหาคนได้แต่ถ้าคนเนี่ยไอตัวกระจายออกมาคือไอโอดีนนะฮะถ้าคนมีไอโอดีนเพียงพอแล้วมันก็จะไม่เข้าอีก อันนี้คือ concept มันนะ นะครับเขาก็ให้กินไอโอดีน ช่วยลดอันตรายนะครับ ก็จำไปนะครับข้อนี้ ต่อไปข้อยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามตอบสาม ในประเทศไทยปัจจุบันกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำมันปาล์มซึ่งเป็นน้ำมันพืชที่ใช้ในการบริโภค ที่จำเป็นในทุกครัวเรือนจึงต้องมีการใช้น้ำมันเก่า ทอดอาหารซ้ำหลายๆหนเมื่อเรารับประทานอาหารที่ได้จากการใช้น้ำมันเก่าทอดมีผลต่ออย่างไรต่อร่างกาย เขาบอกว่าในน้ำมันพืชที่ใช้ซ้ำๆเนี่ยจะมีสารก่อมะเร็งในร่างกายนั่นเองนะฮะ อันนั้นอันตรายนะครับตัวนี้มันมีสารก่อมะเร็ง ต่อข้อสามครับ จะจำไป ต่อไปครับยี่สิบสี่ครับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่มีอยู่ทั่วโลก มักตั้งอยู่ตามเมืองชายทะเลเพราะต้องการอาศัยน้ำจำนวนมากช่วยในการระบายความร้อนโรงงานไฟฟ้าชนิดนี้ ต่างจากโรงงานไฟฟ้าที่อยู่ในประเทศไทยอย่างไรนะก็คือใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์เพื่อให้เกิดความร้อนใช้ความร้อนทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำและนำไอน้ำไปหมุนเครื่องผลิตไฟฟ้าอันนี้ก็คล้ายๆกับข้อนั้นนะที่บอกว่าพลังงานนิวเคลียร์เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อน พลังงานความร้อนเปลี่ยนเป็นพลังงานกลใช่ไหมหมุนเนี่ยหมุนคือพลังงานกลนะครับ พลังงานกลเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าอืมคล้ายๆกับข้อข้อมันมีช้อยข้อหนึ่งใช่ไหมที่ตอบข้อนี้
ใช่ที่มันเรียง
ใช่มีเรียงอ่ะนะ นะ ต่อไปครับยี่สิบห้าครับ อันนี้บรรยายก็จะง่ายนิดนึงนะมันจะเร็ว เอ่อ มีกอขอและสรุปนะครับมาดูนะครับการละลายของเกลือลิเธียมคลอไรด์อันนี้ลิเธียมคลอไรด์มีขั้นตอนดังต่อไปนี้กอไก่หรือภาคเกลือลิเธียมคลอไรด์แยกตัวใช้พลังงานแปดร้อยห้าสิบกิโลจูลต่อโมล อ่ะเดี๋ยวถ้า ถ้าถ้าแจกแจงออกมาเป็นเป็นสูตรนะครับ แยกตัวนะครับเป็นลิเธียมกับคลอรีนนะฮะ มีประจุนะครับ แยกตัวใช้พลังงานนะครับตัวนี้ใช้พลังงานเท่ากับแปดร้อยห้าสิบ นะครับกิโลจูลต่อโมล ต้องเป็นอาจารย์เวทละอย่างเงี้ยนะ แกจะชำนาญมากเลย
ใช่
ขออนุภาคของเกลือลิเธียมคลอไรด์รวมตัวกับโมเลกุลของน้ำ นะฮะปล่อยพลังงาน ปล่อยพลังงานอนุภาคของ ของเกลือ ปล่อยพลังงานเก้าร้อยกิโลจูลอ่ะ อันนี้ใช้พลังงานนะครับใช้พลังงานปล่อยก็คือคายพลังงานออกมาเท่ากับเก้าร้อย โอเค จากข้อมูลต้นสารละลายเกลือลิเธียมคลอไรด์ อ่าจากข้อมูลจากข้อมูลข้างต้นสารละลายเกลือลิเธียมคลอไรด์ในน้ำ เป็นการละลายประเภทใด อ่า ก็เป็นคายนะครับคืออันนี้พี่จำได้แค่ว่าเอาสองตัวมาบวกกัน นะฮะถ้าอันไหนมากกว่ากันตัวนั้นก็คือ เป็นเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานแบบนั้นนะครับอย่างเงี้ยตัวนี้ก็คือใช้ก็คือดูดนะฮะใช้ก็ความหมายคือดูดพลังงานนะครับ คายนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคำว่าคายนะครับ คายก็คืออาจจะมีเครื่องหมายเป็นลบแล้วกันอ่าลบ ลบร้อยเก้าลบเก้าร้อยบวกกับ แปดร้อยห้าสิบงั้นจะออกมาเป็นลบนะฮะลบห้าสิบ ลบตัวนี้ความหมายมันคือคายพลังงานนะครับคายพลังงานห้าสิบนะครับ แต่มันมีสองข้อนะครับอันนี้ดูดผิดนะฮะ ทีนี้เราต้องเข้าใจความหมายว่า มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานเท่าใดให้ไปแล้วแล้วอุณหภูมิของระบบมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรตามลำดับทีนี้ถ้ามันคายพลังงานถามว่าระบบมันจะร้อนขึ้นหรือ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 เย็นลง
เย็น
เย็น
นะ
เย็น
อืม
คายพลังงาน
เย็น
อ่าร้อนขึ้นนะครับคำว่าคายพลังงานสมมติระบบอยู่ตรงนี้เป็นระบบปิดนะครับ ระบบอยู่ในนี้เป็นระบบปิดนะครับมันคายพลังงานออกมาคายออกมานะครับพลังงานเนี่ยมันอยู่ในรูปของความร้อนนะครับงั้นสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่อยู่รอบๆเนี่ยมันก็จะร้อนนะครับ โอเคไหมครับ
อ๋อ
เราเปรียบเทียบกับสิ่งสิ่งแวดล้อมนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันคายพลังงานออกมาคายออกมาคายออกมาให้ใครครับคายออกมาให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้กับสิ่งแวดล้อมคือสิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่เราไม่สนใจสิ่งที่เราสนใจคือตัวระบบนะฮะแต่ว่าระบบในห้องนี้เราต้องการต้องการศึกษาว่าในห้องนี้มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานอย่างไรในห้องนี้เราต้องสนใจแค่นี้คือนี่คือระบบส่วนที่อยู่นอกนอกห้องนี้คือสิ่งแวดล้อมโอเคไหมครับถ้าคายพลังงานออกไปข้างนอกห้องเนี่ยคนที่อยู่นอกห้องจะรู้สึกร้อนโอเคไหมครับ นึกถึงไหมระบบก็คือในกล่องสี่เหลี่ยมหรือกระป๋องก็ได้จะหรือเปรียบเทียบกับห้องห้องนี้ก็ได้ นะฮะงั้นถ้าคายพลังงานให้กับสิ่งสิ่งคายพลังงานออกไปเนี่ยความหมายคือคายพลังงานให้กับสิ่งแวดล้อมงั้นสิ่งแวดล้อมก็จะ ร้อนนะครับจะร้อนแต่ถ้ามีการดูดพลังงานดูดพลังงานดูดความร้อนเข้ามาหรือดูดพลังงานความหมายเดียวกันกับดูดความร้อนพอดูดความร้อนเข้ามาปุ๊บข้างนอกก็จะเย็น นะเป็นลักษณะนี้งั้นเวลาจำก็จำประมาณนี้ มีใครงงไหมตัวเนี้ย ตอบข้อหนึ่ง อ่ะมีใครงงไหมครับ ยี่สิบห้า จำแบบนี้นะครับจำแบบนี้จำเหมือนกับ จำเทียบกับสิ่งแวดล้อมนะ ต่อไปข้อยี่สิบหกครับ ในการพิสูจน์เอกลักษณ์ของบุคคลฝาแฝดแท้ identical twins ใช้การตรวจในข้อใดเพื่อการจำแนกฝาแฝดแท้ได้ อ่าก็คือมีลายนิ้วมือ นะครับ จำแนกหมายความว่าแยกนะครับคำว่าจำแนกคือหมายความว่าแยก แยกความแตกต่างนะครับแยกความแตกต่าง นะครับจำแนกความหมายคำว่าจำแนกคือแยกความแตกต่างของฝาแฝดแท้คือฝาแฝดเนี่ยหน้าตามันเหมือนกันอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่ามีลายนิ้วมือมีตานะครับ แล้วก็ประวัติการทำฟันด้วยนะครับอันนี้ นะครับฟันของแต่ละคนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะถูกไหมต่อให้เป็นแฝดก็ตามเองจะเหมือนกันทุกทุกประการไม่เป็นไปไม่ได้นะฮะ มันไม่เหมือนอยู่แล้วฟันนะฮะ สามอย่างครับม่านตาลายนิ้วมือน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะตัวนั้น <coughs> ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกันนะครับตัวนี้มัน นะครับมาจากพ่อแม่เดียวกันนะ
แล้วเซลล์เยื่อบุอะ
อืม อ่าต่อไปยี่สิบเจ็ดครับ คำนวณนะวันนี้ อ่ายี่สิบสี่ครับโมบายพวงปลาตะเพียนประกอบด้วย ปลาตะเพียนสี่ตัวนะ คือ เค หนึ่ง เค สอง เค สาม เค สี่ แต่ เค สี่ ได้หลุดหายไปนะครับตัวนี้หายไปละ จึงต้องทำตัวใหม่ ปลาตัวใหม่ควรมีน้ำหนักเท่าไร พวงตะเพียนจึงแขวนอยู่อย่างสมดุล ก็คือพูดง่ายๆว่าก็คือหา เค สี่ แหละอืม ก็สรุปว่าหา เค สี่ แหละที่มันหายไปแหละนะถึงจะสมดุลนะฮะ ก็ใช้โมเมนต์นะครับ อ่าถ้าฝั่งนี้ <coughs> ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นโมเมนต์เลยครับโมเมนต์ทวน อันนี้เป็นโมเมนต์ตาม นะฮะโมเมนต์ก็คือระยะทาง นะแรงคูณกับระยะทางนะครับ หลักการคือ โมเมนต์ตาม เท่ากับโมเมนต์ทวน โมเมนต์คือแรงคูณระยะทางนะครับ ระยะทางจากไหนจากจุดหมุนนะครับ มันหมุนตรงนี้ <coughs> นะครับมันหมุนตรงนี้ ก็คูณเข้าไปใส่ใส่ซะ ลองดูนะครับเอาฝั่ง ฝั่งตามก็ได้นะตามฝั่งนี้ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เค สาม คูณกับระยะทางเท่าไหร่ เค สาม รู้แล้วเนี่ยเท่าไหร่ครับ เป็นแปดใส่ไปเลยนะครับ ระยะทางคือห้า บวก เค สี่
เอ็ก
ระยะทางคือสิบ
สิบ
แล้วก็ทวนมีอะไรครับ มีหกกิโลกรัม เค หนึ่ง คูณกับระยะทางคือสิบ บวกกับ
สิบ
เค สอง คือสิบ ระยะทางคือ
สี่
สี่ อันนี้ใครงงไหมพอดงงไหม
ตามตามตามอยู่ครับ
ฮะ
พยายามตามอยู่ครับ
ไม่ เอง เองงงตรงไหน
งงตรง
ไม่เข้าใจใช่ไหม เข้าใจไหมเนี่ย
งงครับงง
งง อ่ะมาไงใช่ไหม อ่า ตามคืออะไร ตามคือตรงนี้ตาม ตามเข็มนะ เวลามันลงอ่ะ น้ำหนักมันลงจุดหมุนตรงนี้ มันจะตามเข็มถูกไหม
ครับ
ตามเข็มคือหมุนอย่างเงี้ย โอเคปะ
โอเค
อ่า ตามเข็มคือพี่อันแรกคือตัวนี้ น้ำหนักคืออะไร F จริงๆมันต้อง มัน มันต้องคูณสิบเลยนะ เอ็ม จี นะครับ ตัวนี้คือ W นะฮะ แต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าคูณสิบทั้งหมดเนี่ย เราก็ตัดสิบได้ นึกออกไหม เออ แต่ว่าคือไม่ ไม่คูณก็ไม่ผิดนะครับ แต่จะคูณเป็น เอ็ม จี ก็ได้นะครับ เอ็ม จี ก็ได้ เป็นแปดสิบก็ได้ ได้หมด ไม่คูณก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นแปดนะ กับตัวนี้นะ F ก็คือแปดนะครับ แล้วคูณระยะทางคือระยะทางจากจุดหมุนมาหาแนวแรงมันเนี่ย ระยะเท่าไหร่เนี่ย ทั้งหมดสิบ อันนี้ไปห้าแล้วเหลือเท่าไหร่ตัวเนี้ย
เหลือห้า
เหลือห้าก็คูณห้าเข้าไป อันนี้เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
เออ ต่อไปไอ้ตัวเนี้ย เค สี่ ไม่รู้เท่าไหร่ คูณกับระยะทางทั้งหมดมันเท่าไหร่ครับ
สิบ
สิบ ก็คูณสิบเข้าไป เห็นไหม ส่วนทวน ทวนคือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะลงมาอย่างนี้ เวลามันหมุนนะฮะ ทวน ทวนเข็มนาฬิกาถูกไหม
ถูกครับ
เออ ก็คือหกนะ คูณระยะทางทั้งหมดจนถึงจุดหมุนเนี่ย คือเท่าไหร่ครับ
สิบ
สิบ เต้เต้ดูดิ อันนี้ K นี้ก็คือสิบ คูณระยะทางคือเท่าไหร่ครับ
ออก
สี่ครับ
สี่ อ่ะ
ออกข้างนอกใช่ไหมครับ
เป่าเลย
มันเอาไว้ตรงนี้ล็อกไว้
มันมัน มันหมุนมันจะเหวี่ยงใช่ไหม มันจะโดน
ใช่
อืม อ่ะทีนี้โอเคยัง เต้ เอ้ย พอด
โอเคแล้วครับ
แสดงว่าเองไม่เข้าใจที่ผ่านมาไม่เข้าใจ ใช่ไหม
มันมันมันงงนิดนึงแล้ว
แล้วตอนนี้เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
อ่ะก็คูณไปธรรมดาเป็นห้าสี่สิบ บวกสิบ เค สี่ อ่า บวกหกสิบ บวกสี่สิบ อันนี้เป็นร้อย อ่ะลบไปสี่สิบ อ่า สี่สิบ ตัวนี้ย้ายไปลบนะ เค สี่ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เหลือ เหลือหกสิบ ส่วนสิบ ได้หกนะฮะ อ่ะทีนี้ถามว่าน้ำหนักเท่ากับปลา เค สาม จริงไหม ไม่จริง น้ำหนักเท่ากับ เค หนึ่ง จำนวนสองตัว จริงไหม
งง
สองตัว สิบ สิบสอง ไม่ใช่ น้ำหนักเท่ากับ เค สอง บวก เค สาม สิบ บวกแปด สิบแปด ก็ไม่ใช่ น้ำหนักเท่ากับปลา เค หนึ่ง ใช่ไหม
ใช่
ใช่ อ่ะตอบข้อสี่ อย่างเงี้ยได้ไหม พอด
ได้ครับ
อืม ใครถูกไหมข้อยี่สิบเจ็ด ก็ถูกปะ
ถูก
ถูกถูกนะ พอถูกปะ
ไม่ถูก
ทำไม่เป็น
ใช่
ทำเป็นยังไงฮะ
ตอนนี้เป็นแล้ว
เออโมเมนต์มันเริ่มจากโมเมนต์นะครับ แรงคูณกับระยะทางแต่ว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันแรงตัวนี้มันต้องเป็น W นะฮะ มันคือ W นะครับเนื่องจากทำไมถึงเป็นแรงเพราะว่ามันเป็นหน่วยนิวตันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพี่ไม่คูณ W เนี่ยเท่ากับ M คูณ G แต่พี่ไม่คูณ G เพราะว่าถ้าคูณ G ก็ตัดสิบเหมือนกันนะครับก็ไม่คูณก็ได้ อ่ะต่อไปยี่สิบแปดครับ สาม ภาชนะปิดขนาดหนึ่งลิตร บรรจุสารชนิดหนึ่งที่มีการจัดเรียงตัวของอนุภาคอยู่ห่างกันมากและฟุ้งกระจายจนเต็มภาชนะ ที่บรรจุรูปร่างปริมาตรมีขนาดเท่ากับภาชนะที่บรรจุข้อความตัวนี้ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับสารที่อยู่ในภาชนะนี้คิดว่าเป็นอะไรครับ
เออ น่าเป็นแก
เป็นอะไรครับ เป็นอะไร
แกนะครับ
เป็นแก๊สแน่ๆนะฮะเขาเรียกว่ามีอะไรครับมีคำหนึ่งที่มัน
หนึ่งลิตร
มันก็คือฟุ้งกระจาย
ไม่ไหนครับ
แน่นอนว่าฟุ้งกระจายต้องเป็นแก๊สอยู่แล้วคงไม่ไม่ใช่น้ำนะครับ งั้นเราดูว่าสมบัติของแก๊สเป็นยังไงก็คือข้อสาม นะครับถ้าทำให้สารที่อยู่ภาชนะเปลี่ยนเป็นของเหลวต้องลดอุณหภูมินะฮะจริงไหมครับลดอุณหภูมิเพื่อให้เกิดการควบแน่นนะครับ แก๊สลดอุณหภูมิเพื่อให้เกิดการควบแน่นนะครับ นะลดอุณหภูมิไม่ไม่พอนะครับต้องบวกด้วยความดันด้วยเพิ่มความดันด้วย ต้องเพิ่มความดันด้วยนะ เพิ่มความดันด้วย ลดอุณหภูมิเพิ่มความดันเนี่ยจะเกิดการควบแน่นนะครับ ควบแน่นก็จะกลายเป็นจากแก๊สก็จะกลายเป็นของเหลว
มันคืออะไร
แล้วมันไปเปิดตอนคืนมันไม่นั่นเหรอ เต้เต้เองปิดก่อน
มันต้องถอดออกมาแล้วหมุนเกลียวเข้าไปใช่ไหม
ถูกครับเปิดต้องถอดมาแล้วหมุนเกลียวเข้าใหม่เพราะว่าตอนหมุนนะเหมือนกับเอียง
มันมันเบี่ยงมันเขาหมุนกลับเข้าไม่ดี
มัน หมุนหมุนไม่เป็นอ่ะคนหมุน
โอ้โหชัดเจนเลยแม่งเอียง
คนหมุนหมุนไม่เป็นแม่งหมุนเอียง
ต้องเปลี่ยนเลยไหมเนี่ย
ต้องแกะฝาออกแล้วก็หมุนสีดำๆเข้าไปอะพี่
ไม่ ก็แกะให้มันหยุดก่อน เปิดฝาสีดำออก แต่ต้องข้อมือดีนิดนึงนะ
ดึงเลย ดึงได้ปะ
แต่มันพังชัวร์
ง้างง้างออก
ค้าง ฮะ ดึงเป็นอยู่มั้ง ใส่กลับแล้วบาง <laughs> ใส่กลับไม่ได้หลุดมาเรื่อยๆเลย
อืม
เอ้ยเป็นคนทำเบี้ยวจะเป็นกูหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แม่ง
จับจับใบพัดแล้วหมุนสีดำๆออกมาพี่ หมุนหมุนใบพัดเลย
หมุนทางไหนวะ
มันจะมี loose กับเอ่อ tight อยู่นะอ่านเขียนว่า loose อ่ะ L O S L O O S E
มันมีซ้ายกับโรสใช่ครับ
ใช่ tight คือแน่น loose คือหลวม
โอ้ยมือหมุนไม่ได้เลย
มันแน่นมาก
ใช่มันแน่นมาก
ใครไม่รู้ไปขันจนแน่นขนาดนั้นอะ
อือหือ
ผู้หญิงทำนะครับทำให้
ไม่ไม่อยู่อ่ะไม่บอกยังไงมือไม่น่าได้พร้อมลองดิมาลองดิ
ให้ผมทำให้ปะ
เอาเลย
บอกเลยแม่งไม่